สวัสด
สวัสดีช่องวิดีโอเฉอจริงครับ
ี สวัสดีช่องยายซ่าค่ะ ตื่นแต่เช้าอยู่บ่มื้อนี้ย่าไปธุระมาเด้
ตื่นแต่เช้า
ตื่นบ่ทันแม่นบ่
ค่ะ
ล้างหน้าแปรงฟันแล้วบ่บัดนี้
ล้างแล้ว
ล้างแล้วงามอยู่บ่
งาม
โอ้ยงามคักหามเอ้ยสิเป็นนั่งกินให้กินก่อน
เพิ่มไขมันเข้าไปอีก
หิวเขาแล้ว
หิวข้าวแล้ว ปิ้งเป็ดปิ้งทอดปากเป็ดเป็ดนั่นล่ะ
ลองดู
เดี๋ยวเฮาจัง ทากิน
แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นยังไง
ทากินก็ได้ทำการ จี้หรือทอด
ทอดเอามันกรอบมันได้กินเบิด
ทอดปากเป็ด วัดสัน สูตรใดเดาฟ้า
ดอกฝา
<laughs> ปิ้งเป็ดปิ้งปากเป็ดสูตรเดาฟ้าดูมื้อนี้บ่บ่มีวางหลังบ่
บัว ดอกฝามัน
ทำการสับ เอา
ข้างล่างมันก็แยกเอาไปขาย
เอา
ข้างภัตตาคารเนี่ยข้างล่างมันน่ะ
โอ้ไปนะบ่
เว้ย
อันนี้เฮามันมันได้ส่วนบนบ่
แมน
ข้างล่างมันมีหยัง
ข้างล่างจะมีลิ้นมีไอ้
โอ้อันนี้
มันจะแซ่บกว่า
ในส่วนบนบ่
ข้างบน แมน
เฮาได้มาสิแล้วเฮาก็มาทำการ
สำเร็จ
สับผ่าเครื่องก่อน
แมน
นี่หันมันมีหยังมีกระหมองมันบ่
สมองเนื้อเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าเห็น
ทอดกรอบๆเขาจะได้กิน
แต่ว่าเห็นเขาเจ้าขายอยู่แต่ว่าบ่เคยกินนะเสีย มื้อนี้เฮามาลอง
ลองดู
สูตรเจ้าฟ้ากัน
แซ่บ
ทำการทอดแล้วติ
ทอดกรอบๆจะได้กินหมดเลย
อ่ายำ
ถ้าเขาปิ้งเขาสิ
ยำกินได้เบิดบ่
แมน เขาปิ้งเขามันบ่ค่อยได้กินเบิดมันเสียของ
อืม
คันบ่ดีคันบ่เก่งอีหลีบ่ได้กินเด้อขาเป็ดกินเพราะดกขนยาก
โอ้ยแม่นอยู่
ซะเหลือเกิน
ผลมันหลายเนาะ
ขนเยอะ
ทำการซับซับแต่ว่านี่ล้างมาแล้วบ่
เรียบร้อย
ล้างมาแล้วแล้วก็มาซับแล้วก็มักมักก่อนมันบ่
มัดก่อนไม่ทอด
อ่าก็เห็นเขาขายแต่เขากินหมองใดข่อยว่า
ยำกลมๆเลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้สิเป็นมื้อ
ทดสอบ
ทดสอบ ทดสอบสูตรเด้าฟ้ากัน
ตำมะฮุงตำแตงขึ้นซะละกันทอดกินกับนี่ปากมันลมอ่อม
<laughs> ตำบักแตงหรือตำหุง
ตำบักแตงได้แบบมะฮุงแห่งดี
อ่า
ปากมันลมอ่อมให้ได้กินนะ
อ่า
บ่เสียมาทดสอบสงกรานต์เฮ็ดสู้กิน
บ่ เพื่อนครับผู้ใดสนใจเนาะ
แม่น
โดยเฉพาะต่างประเทศสงกรานต์เพื่อนอาจจะมาหาเฮาเด้
มาเด้อ
เจ้าเจ้าห้ามตายห้ามล่าห้ามขาด
บ่บ่ตายบ่ลาบ่ขาด
<laughs> เดี๋ยวหลังสงกรานต์เขาจังว่ากันเรื่องนั้น
ตายเนี่ยคือจังสิมีคน อดหลายคนอยู่ดอก
ห่วยว่าจัง
หัวหลักผู้เดียวเนาะโสดเนาะไม่มีผู้ใดเลี้ยงลูกแล้วกันตาย
<laughs> สวดวะ
เออโสดเนาะ เลี้ยงโสดแต่คุยกันที่หลังแต่ว่าโสดแท้
อ่า สวดบักคักมา
โสดบักคักบักคักบักคักเลย <laughs> มันโสดธรรมดา
<laughs> สวดบักคัก <laughs> ห่วยอย่าเอามือเล็บประคองเลย
บ่ละ
เอ๊ะเดี๋ยวเขาจะกินเบิดหลายแบบ
เอาเขาก็ไปเฮ็ดเบิดแล้วมาไว้ก็ทอดเครื่องนึงแล้วว่า
บ่
มาไว้แล้วเขาก็เข้าตู้ไว้เขาก็กินเขาก็มาปิ้งไหม มันได้สำเร็จก็สำเร็จไว้เฮ็ดเครื่องเดียวก็ได้กินเบิดแล้วก็ไว้ จักบาทละนี่ ก็ซื้อได้เนาะ
สับแล้วเขาจะมาเตรียมเครื่องมักกัน
ตะไคร้นะ
แล้วพี่น้อง หั่นตะไคร้ กระเทียม เกลือเล็กน้อยบ่เนี่ย
แม่น เกลือจะทำให้รสชาติขึ้นกว่าเก่า
ขึ้นข้าวว่านบ่
คือข้าวสอบข้าวว่า
ตำมัน
สวยมาอย่างเขา
ไม่รู้ค่ะ ไปอิดนั่งกินอยู่ รสดี
กรณีพิเศษนะเด้อ
รสดีละกา
ใส่หลายหอมหลาย
โอ้ย บ่หินขึ้นสมองบ่ อันซอสภูเขา ใส่เรียบร้อยแล้วชูรสใส่บ่
ใส่ตัวมาทำไม
เอาค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายบ่
อืมปลาแดก อ้าวเป็ดจะบ่มีอ่ะเทน้ำตาลใส่
น้ำตาล
เราใส่ปลาทอดกินก็ได้ นี่น้อยบ่ได้ใส่หลาย
หัวเป็ดมาแต่ใส่กระดอก
พอพอ
อ่าน้ำตาล คนให้เข้ากัน มัก
แมน ทอดกรอบๆกินได้เบิดมื้อ
แล้วหมักไว้ประมาณสามสิบนาทีนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการทอดกัน ทอดแบบแซ่บๆสูตรเดาฝาการทอดแล้วค่ะ
นี่ก็โดยเจียวมันแตก
หมักสามสิบนาทีแล้วก็มาทอด เขาทอดในดอกเลยบ่ได้ใช้แป้งใช้หยัง
บ่ทอดใส่แป้งมันบ่แซ่บ
แม่นอยู่ดอกวะ
แป้งเหลืองมันก็ไม่แซ่บแล้ว
ไม่ได้ทอดให้เล็กน้อยกิน
จังซี่มันแซ่บ
ทอดอ่อนๆใจเย็นๆแม่นบ่
เออเออเออเอาไปไว้พุ่นละเอาไป
หอมหอม
โลกมาช่วยไหมกินข้าวกัน
เย้ กินแล้ว
สักครู่
โอ้กระเด็นกระดอน
ได้
สุดเด้าฝา
โอ้สูตรดาวฟ้าเนาะลืม
ต้องทอดใจเย็นๆโดนๆมาติ
แมน
ไฟอ่อน
ใช่มันจะได้กรอบนอกนุ่มใน แซ่บ
ๆถ้าผู้ชายกินต้อง
ผู้ทากินจะต้องคำมีเบาหวานจะต้องไปเช็คซะก่อนว่ากินห้องห้องทา
โอเคหนูมีเบาหวานหนูบอกกิน
ต้องเฮ็ดจังซั่นมันต้องสิจะกินหัวเป็ดต้องใจเย็นๆ
มันก็
หัวเป็ดมันเป็นอาหารที่แบบว่ากินยากที่สุด
มันก็เริ่มเหลืองแน่
เออต้องเฮ็ดไฟสมิลา
ไฟแห้งบ่ได้มันมันสิไหม้นอก
แมน
ทากินเป็ด
มันก็บ่สุกพร้อมหัวเป็ดน่ะ
เย้ หันกล่องหาหนูนะหนูจะเว่าอย่างหนึ่ง
เอา
เออหนูเป็นเบาหวานหนูกินบ่ได้ อาจารย์บอกว่า
เบาหวานแมวยังหาเกิดหนึ่ง
กิบ่ได้
ไป
เดี๋ยวมึงอยากออกข้างนอกกล่องเนาะ
เออ ใจเย็นเย็นโอ้ยผู้ชายกินก็ตายขึ้นตายแล้วแต่อีก
เราต้องโกห้องท้องไปเดี๋ยวก่อนว่าตายขึ้นแล้วก็จิบเบียร์ทาก็ได้
โอ้ย เอา โอ้
ยินเบียร์เย็นๆจิบทาทอดไปเรื่อยๆมันจะแซ่บมันสิเลย
โอ้
เฮ้ย
ค่ะ ปิดหน้าปิดหลังจักหน่อย หอมกับหอมได้บัด โอ้โอ้อย่าอย่าอย่า อย่าแตกใส่ค่อยนะ สุกแล้วนะคะ เจ้าออกหน่อยมาว่าเป็ดหัวเป็ดออกให้ พี่จานจานอย่าออกเท่าไรไปนั่นมันสินั่น
เนี่ย
มันสิเฮีย
ทางนี้หิวข้าวแล้ว
ขนาดพนามอยู่
จะไปจะไป
ตึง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 
คือบ่ไปจะขายของได้อยู่บ่ เอาไปซิมมาเลย อีกก่อนเดี๋ยวเอาลงไหมเอาไปก่อนทอดรอบไหมกันพี่น้อง เดี๋ยวรอบแรกเข้าไปซิมกันเบิ่งซะก่อนซิมหรือบ่โดยวินโดว์โซซิง ชิม
เยี่ยม
ชิมหรือบ่
ยำได้เบิดเลย
โอ้ อะ
ยำได้เบิดเลย
แซ่บอยู่บ่
ครับ
เอาไหม่บ่
อืม
พอดีอยู่บ่
เฮ้ย
รสชาติเด้
ชิมด้วย
สูตรเดาฝาเลยนี่
อืม
มากินน้ำ
รสชาติได้อยู่บ่
กินน้ำ
มันมันอยู่
มันมันอยู่
ห้ามขอน้ำ ขอน้ำ
ไม่หนา
ขอน้ำ
เอายำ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 เลยฮ้อนอยู่บ่เป่าก่อน
บ่หันละน้ำกรองแล้ว
เป่าก่อนเป่าก่อน
เน่ กรอบนอกนุ่มใน
โว้ยคักเนาะ ช่วยเราหนาบักนี่
บัว
อากาตื่น
เลื่อนด่วนแล้ว
อืม โอ้ย เอาเลย
อ่าฮะ
กินแล้วก็น้ำยา
เออดี
ทั้งเอ้า
แก้ว กรอบนอกนุ่มใน
ถูกต้อง
บ่ เอาแหนลงไป แหนคักๆ
อืม มันภาษาได้ยืดย้วน
เหมือนพิซซ่าแม่มึงตี เคี่ยวแหนได้บ่
อืม พอดู ก็จะเห็นอะไร
กรอบนอกนุ่มใน
ถูกต้อง ตั้งที่กรอบตั้งที่กับนุ่มนอกกรอบในรังเทีย
อ่า
อืม
แซ่บบ่
กรอบนอกนุ่มในป่ะโด
แซ่บ ถูกต้องแล้ว
สิเมื่ออยู่บ้านกอกอยู่บ่บัด
บ่มาก
บ่เมื่อจั่งใดประสองสิไปประสองอยู่พุ่น
โคตรกรอบ
โคตรกรอบ <laughs> จะชิมแล้วนะคะ
อันนี้ เอา นี่
กินฮอดอันนี้ได้บ่คุณว่ากินฮอดปากได้บ่ ป๊า กรอบนอกนุ่มในอีหลี
ชิมด้วยชิมหัว
อืม ยำได้ฮอดอันนี้ไปเนาะกรอบดีเนาะ อืม
ชิมน้ำไหม
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
อืม อร่อยกัน
แซ่บอยู่บ่โด
อ้าว You are mama him bar.
พอกินก็ได้
อืม
โลก
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
นั่งก็ได้
อืม อืมยำดีว่าอีมันกรอบ
แน่
กับข้าวเหนียวมั้งด้วย
อืมอร่อยอ่ะ
เป็นกับแกล้มคือว่าแล้วเนาะ
อร่อยมาก
ซุปมันมักกินนั่น กับเป็นกับแกล้มวักสิแซ่บไป ยำกินก๊อบก๊อบก๊อบ
อร่อยกว่าที่คิดเลย
อืมมันก็ข้าวเหนียว
อร่อยกว่าที่คิดจังเลย
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อืม ครับ ยำยำยำ ซุปกับแกล้มก็
ยำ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 
เอ อ จ้างมั่ง อืม
ได้กันได้กัน กินได้เบิ้ลหัวพี่น้อง จ้าบอมิโน่โทษจริง
ค่ะกินไปละครึ่งนึง
เจ้ากินแต่โดนแล้วว่ามันบ่
มันแล้ว
หืม แซ่บค่ะ
แซ่บมาก
กินได้เบิด
ๆแม้กระทั่งตามัน
ตามัน
ตามัน
ว่ามันตามัน
ตามันตา
ว่าภาษาบ้านกอกอีกละ
ตา
กรอบ
โอ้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  เกือบ
ทำการทอดเรียบร้อยจานบากไงล่ะพร้อมกับตำมะแตงบ่
ตามมาแต่
สูตรเจ้าฝาใช่ไหม
ตามมาแต่
เอาซิม
โคตรแซ่บโคตรแซ่บ
ปฏิทิน ไปเลยฝีมือของ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แซ่บ
แซ่บโคตรๆใช่ไหม
สูตรเจ้าฟ้าว่าว่าเจ้า
สิเบิร์ดอยู่จานนี่อีละ
คาดว่าเกี้ยงตับ
โอ้ยตาย
เบิ่งหุ่น น้ำหนักเกือบแปดสิบน้อยๆเนี่ยลองมึง อันมาเมฟเอเล่ด้วย
ปิงวิ่งเป็ด เป็นสิโอ้
บ่เป็นหยัง
ร้อยบก อาจถึงโรงพยาบาลได้ได้นี่แพ้เป็ดเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม ยอดเยี่ยม อ๋อ
ค่ะชิมเลยค่ะ
ครับ แซ่บครับ
แซ่บสิ
แซ่บ
เอากินเบิดถ้วยนี่เด้อแม่กับลูก
แซ่บโคตรแซ่บโคตรแซ่บ
แม่กับลูกพากินเบิด
กินลูกกินกินลูกกิน กินเฮาคือสองคนกินเข้าไปหลาย
ปีหกสองเลยให้มันได้ลอยทุกคนเด้อ
โอ้
<laughs> ลอยทุกคนนะพูดแปดสิบมาเด้อนี่
ปานนั้นหรือเปล่า มันจะไป มันจะไปกิ่งงางหรอ
วันแปดโอ้ยทำมันทำได้ลอยไว้แม่กับลูก
ตัวพอได้ขา
โอ้โหเสียงดีมากเลยเสียง
เห็นบอกโลพระเห็ด โลพระเห็ดเฮ้ยโลพระเห็ดขึ้นมา
อ่ะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ตั้งแต่ตีสี่มานี่กูก็มาไปตลาดกลับบ้านก็มันก็อยู่นี่ จะหูว่าจะขากันบ่ขากันเนาะ ว่างว่างจะมือบ่
โอ้ยพ่อละกินเป็ดนะพ่อแล้ว
เป็นหยัง
บ่จะบ่จะอันแล้ว
เบิดสิบสิบอันแล้ว
สิบอัน หักออกเดี๋ยวนี้แล้ว
อ๋อ
บ่หักโอ้ย แก้วข้างบ่ สุดเต้าฟ้า
เอออ่อง
เออเอาละเอาละเอาละวัน ละดูเอาละแล้วเอาแล้วพอแล้วพอแล้ว กินบนไหลแล้วพ่อสักก่อน พอพอพอเก็บ อ่าฝากช่องให้ยายซ่าด้วยค่ะ
อย่าลืมฝากกดติดตามช่องยายซ่าและอย่าลืมฝากกดติดตามช่องวิดีโอชดซิงด้วยนะครับ
เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายดีค่ะ
บ๊ายบา ยสวัสดีครับ